สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมานั่งรถไฟ สายสีแดงนะครับ ซึ่งเป็นรถไฟฟ้านะครับที่เปิดให้ใช้บริการมาแล้วนะครับตั้งแต่เดือน สิงหาคมนะครับเห็นว่าเริ่มเปิดให้ตั้งแต่วันที่ 2 สิงหาคม 2564 มาแล้วนะครับจากสถานีกลางบางซื่อนะครับ ไปจนถึง ปลายทางสถานีรังสิตนะครับระยะทาง 26 กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปชมเลยนะครับ นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ IT Square ที่หลักสี่นะครับ พอเราเปิดประตูออกมานะครับก็จะมี สะพานเชื่อมนะครับที่จะเดิน จาก IT Square นะครับเข้าไปสู่สถานี หลักสี่นะครับที่จะไปขึ้นรถไฟฟ้านะครับ ที่อยู่ตรง ด้านนอกนะครับ ตรงทางนี้ก็ เราสามารถที่จะเดินเชื่อมต่อกันเลยนะครับ พอเรา ออกมาจากอาคาร IT Square นะครับหลักสี่นะครับตรงสะพานตรงนี้จะข้ามถนน เราก็จะมองเห็นนะครับ สถานีหลักสี่ที่อยู่ด้านหลังของผมนั้นนะครับ ตอนแรกๆเราก็จะงงๆนะครับว่าจะลงจะขึ้นตรงไหนนะครับจะมี บันไดลงไปด้านล่างนะครับแล้วก็จะขึ้นไปด้านนู้นนะครับ นี่ครับพอเรา เดินขึ้นนะครับก็จะมี เป็น บันไดเลื่อนนะครับ บันไดเลื่อน หรือเราจะเดินขึ้นก็ได้นะครับ สูงชันเหมือนกันนะครับ นี่ครับมุมที่ถ่ายจากด้านบนเห็นก็จะสูงชันอยู่นะครับ บันไดเลื่อน ขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับ พอเราเดิน ขึ้นมานะครับเสร็จแล้วเราก็จะเห็นป้าย ที่เขาบอกว่าเส้นทาง จะวิ่งแล้วก็มีสถานีที่ไหนมั่งนะครับ จากบางซื่อไปจนถึงรังสิตเลยนะครับ ว่าตอนนี้เราอยู่จุดไหนอยู่ตรง สถานีหลักสี่นะครับเขาก็จะมีบอกนะครับ เส้นทางที่จะเดินทางไปถึง สถานีรังสิตเลยนะครับ นี้เริ่มต้นจากบางซื่อนะครับสถานีกลางบางซื่อ ตามเส้นทางนะครับจะมีทั้งหมดอยู่10สถานีนะครับ อยู่ตรงบริเวณชั้นนี้นะครับเขาก็จะมีตู้ เติมเงินอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้เขาไม่ได้เปิดให้ใช้บริการนะครับเขายังปิดไว้อยู่เพราะฉะนั้น เขาจะมีป้ายบอกนะครับ1ทำยังไง2ทำยังไง3ทำยังไงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาเปิดใช้บริการเมื่อไหร่นะครับถ้ามีโอกาสแล้ว อาจจะต้องมาขอถ่ายทำให้ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่สำหรับตอนนี้ก็ดูไปแบบ ไม่มีอะไรนะครับ ตอนนี้ยังให้ใช้บริการฟรีอยู่ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมนะครับอยู่ในแถว เส้นทางนี้นะครับหรือว่าจะขับรถมาจอดที่ IT Square เสร็จแล้วก็ลองมานั่งรถไฟฟ้าสีแดง สักครั้งหนึ่งลองชมบรรยากาศผมว่า วิวตามเส้นทางนี้สวยนะครับผมก็จะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ เราสามารถที่จะดูวิว ด้านข้างของรถไฟฟ้าสายสีแดงนี้นะครับ นี่ครับพอเราจะเข้าไปด้านในนะครับเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ให้เราลงชื่อเรานะครับเสร็จแล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมิก่อนที่เราจะเข้าไป ด้านในเขาจะถามว่าเราจะไปที่ไหนนะครับ เราก็ได้ลงรายละเอียดไว้ว่าเราจะไปที่สถานีดอนเมืองนะครับ ตอนนี้เขาก็เปิดให้เราใช้บริการฟรีอยู่นะครับ ให้เราจะนั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับจาก สถานีหลักสี่ไปที่สถานีดอนเมือง และเราก็จะพาท่านผู้ชมเดิน ชมที่ว่าตรงที่ดอนเมืองแล้วจะมีสะพานเชื่อมโยงที่เดินเข้าไปที่ท่าอากาศยานดอนเมืองอย่างไรนะครับตามผมไปชมบรรยากาศเรื่อยๆนะครับ นี่ครับบริเวณ ตรงที่ถ้าจะพูดถึงว่าเขาขายตั๋วนะครับจะอยู่ทางด้านขวามือผม ถัดมานะครับก็จะมีป้ายบอกนะครับ ว่าทางออกที่1ไปทางไหนทางออกที่2ไปทางไหนนะครับจะมีลูกศรชี้บอกเราก็จะมีรายละเอียดนะครับว่าเราออกไปแล้วเราจะไปทางไหนนะครับ แต่สำหรับที่ผมจะไปขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับที่จะ ไปที่สถานีดอนเมืองนั้นนะครับ ผมก็จะขึ้น ทางด้านซ้ายมือนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมี แผนที่ให้เราได้ดูนะครับ ดูเส้นทาง ที่เราจะขึ้น ตรงไหนอย่างไรนะครับเราก็สามารถที่จะมาอ่านได้ที่ป้ายที่เขาติดตั้งไว้นี่ครับ ครับผมจะต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับที่เป็นชั้นบนสุดเลยนะครับ ซึ่งเป็นชั้นที่เราจะไปยืนรอ รถไฟฟ้าสายสีแดงนี่ครับ นี่ครับที่อยู่ในชั้นบนนะครับตอนนี้ จะเห็นว่ารางรถไฟนั้นโหมีหลายช่องทางเลยนะครับ เอาเยอะแยะเลยเขาก็จะมี ทีวีนะครับที่บอกไว้นะครับว่า สายขบวนรถที่เท่าไหร่นะครับนี่ครับกำลังมารถไฟ โอ้ไม่ใช่รถไฟฟ้านะครับ แต่เป็นรถไฟสายยาวนะครับไม่ทราบว่าจะไปสายเหนือหรือสายอีสาน โอ้นี่วิ่ง มันมีหลายเส้นทางนะครับที่อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็สามารถที่จะวิ่งผ่านตรงกลางได้เลยโห ตรงสถานีหลักสี่นี่นะครับ ที่ท่านผู้ชมได้ชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ยืนรอ ขบวนรถไฟนะครับ สายสีแดงนะครับที่วิ่งมาจาก ต้นทางนะครับคือสถานีบางซื่อ ตอนนี้มาแล้วนะครับนี่ครับรถไฟฟ้าสายสีแดงมาแล้วครับ มาถึงแล้วโอ้สีสวยเลยนะครับ สีแดงตัดกับสีขาวสีแดงคาดสีขาว นี่ครับรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ ที่เริ่มต้นวิ่งมาจากสถานีกลางบางซื่อ ไปจนถึงสถานีรังสิตสถานีสุดท้ายนะครับ ระยะทางทั้งหมด 26 กิโลเมตร สถานีตามจุดเส้นทางนั้นมีทั้งหมดอยู่ 10 สถานีนะครับ ใช้เวลาวิ่งประมาณทั้งหมดนั้น ประมาณ 25 นาทีนะครับ นี่ครับผมเข้ามานั่งอยู่ด้านในเนี่ยโหแอร์เย็นสบายเลยนะครับตอนนี้รถไฟ เริ่มวิ่งออกไปแล้วนะครับโหเสียงเงียบมากเลยนะครับ ไม่ได้ยินเสียงฉึกฉักฉึกฉักหรือว่าเสียงราง ที่ล้อมัน หมุนไปตามรางรถไฟนี้นะครับไม่ได้ยินนะครับ เงียบมากเลยแอร์เย็นฉ่ำ โอ้ กลิ่นอายของรถไฟฟ้า คันใหม่นะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้ มานั่งรถไฟฟ้าจากสถานี หลักสี่เพื่อที่จะไปดอนเมืองนะครับ และเราก็จะพาท่านผู้ชมชมเส้นทางที่จะเดินเชื่อมเข้าไปต่อที่ท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับ นี่ครับผม โอ้ดูวิวด้านนอกแบบสบายๆเลยนะครับดูบรรยากาศได้สองข้างทางในมุมสูงเลยนะครับ เส้นทางรถไฟนี้อยู่มุมสูงมากเลยนะครับ เราสามารถที่จะมองเห็น วิว แถวบริเวณด้านนอกนั้นได้แบบ โอ้โหสวยงามมากเลยนะครับได้บรรยากาศ มากเลยครับนี่ครับ ไม่นานนะครับใช้เวลาไม่นานแป๊บเดียวถึงสถานีดอนเมือง ตอนนี้ผมก็ออกมาจากรถไฟฟ้าแล้วนะครับ รถไฟฟ้าก็จะวิ่งต่อไปจนถึงนู่นแหละครับสถานีสุดท้ายสถานีรังสิตนะครับ เงียบมากเลยนะครับสำหรับรถไฟฟ้า ที่วิ่งออกไปจากสถานีดอนเมืองนี้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ออกมาอยู่ที่ สถานีดอนเมืองแล้วนะครับเสร็จแล้วผมจะพาท่านผู้ชม ไปดูเส้นทางที่จะเดินเชื่อมเข้าไปนะครับจากสถานี รถไฟฟ้า ดอนเมืองนี้นะครับที่จะเข้าไปที่ท่าอากาศยาน ดอนเมืองนั้นนะครับว่าเส้นทางที่จะเข้าไปที่เทอร์มินอลนะไปทางไหนนะครับ แล้วเป็นอย่างไรนะครับสะพานที่เชื่อมต่อเข้าไป เดี๋ยวตามผมไปดูต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเดินลงไปที่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะมีบันไดเลื่อนนะครับ นี่เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วก็ต้องวนอีกรอบหนึ่งนะครับลงไปอีก ก็สูงอยู่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเรามองขึ้นไปด้านบนหรือลงมองลงด้านล่างนะครับ นี่ครับเรามาถึงจุดที่จะเรียกว่าเป็นจุดที่ซื้อตั๋วก็ได้นะครับจุด บริเวณชั้นนี้นะครับ หรือว่าเป็นจุดที่จะเป็นทางออกนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้โดยสารหรือว่า ท่านผู้ชมนะครับที่นั่งรถไฟมาที่สถานีดอนเมืองแล้วก็ลงมาจุดนี้เป็นจุดทางออกนะครับ และเราก็จะเดินออกไป นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่จุดที่เราเดินออกมาจาก จุดแล้วนะครับเดินออกมาด้านนอกจะเป็น ด้านนอกที่เราจะเดินทางที่จะไปที่ท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับ ตรงบริเวณนี้เราจะเห็นเลยนะครับว่าเขาจะมีป้ายบอกอยู่นะครับแล้วเราก็จะเดินออกไป ช่วงนี้ เป็น บรรยากาศที่โล่งๆมากเลยนะครับเนื่องจากว่า ยังไม่ค่อยมีผู้โดยสารมากมายเท่าที่ควรนะครับ พอเราเดินมาก็จะมีป้ายบอกนะครับ นี่เป็นป้าย ทางเชื่อมนะครับที่จะเข้าไปสู่ท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับเขาจะมีลูกศรชี้ให้เราอยู่นะครับและเราก็มองไกลๆเราก็จะมองเห็นนะครับที่เป็นสะพาน เชื่อมนะครับ ข้ามถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ นี่ครับกว้างขวางมากเลยนะครับ ทางเดิน โอ้โห กว้างมากเลยนะครับในบริเวณทางเดินนี้ แล้วก็เขาจะมีป้ายบอกนะครับเป็นระยะเป็นระยะ ดูด้านนอกนะครับเราก็จะมองเห็น ตรงทางรถไฟฟ้านะครับ นี่เราจะเห็นเป็น 2-3 ชั้นเลยนะครับ ที่ถ้าเรายืนอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับเราจะมองเห็นวิว เราจะเห็นเป็นลิฟต์ด้วยนะครับนี่ที่อยู่ทางด้านนู้น ตรงนี้ก็เป็นทางเดินลง ไปที่ถนนนะครับบันไดเดินลงไปถนน แล้ว อยู่ตรงทางเดินนี้นะครับก็จะมี ทางเลื่อนนะครับซึ่งเป็นทาง สวนทางกันนะครับ เราก็สามารถที่จะเดินด้วยเท้าเราเองหรือว่าเราจะใช้ทางเลื่อน ไฟฟ้าช่วยนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ได้หรือว่าจะเดินออกกำลังกาย เดินชมวิวนะครับอยู่ตรงนี้เราสามารถที่จะมองเห็นวิวถนนรถ วิ่งผ่านไป อาจจะมีป้ายบอกเลยนะครับว่าท่าอากาศยานดอนเมือง ลูกศรชี้ไปนะครับทางด้านซ้ายมือ นี่ครับตรงทางเข้า เขาก็จะเป็นประตู ไฟฟ้านะครับ เขาก็จะเปิดปิดอัตโนมัติ เข้ามาด้านในนะครับนี่ครับท่านผู้ชมก็จะเห็นป้าย ก็จะบอกว่าท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับ เราก็เดินตามไปเลยนะครับ ส่วนกระจก นี่ครับเป็นกระจกที่เราสามารถที่จะมองเห็นวิวด้านนอกเลยนะครับ ที่อยู่ในบริเวณท่าอากาศยาน เห็นรถที่จอดอยู่ด้านล่างนะครับ โอ้เห็นบรรยากาศรอบๆนั้น ได้อย่างชัดเจนเลยนะครับเนื่องจากว่ากระจกนี่ใส นะครับเราเดินลงมาทางด้านนี้นะครับ ช่วงนี้ยังไม่มีคนที่ว่ามาใช้บริการ มากเลยนะครับเนื่องจากว่า ก็อยู่ที่ไฟบินที่เครื่องมา landing ที่ดอนเมืองนะครับ ผู้โดยสารที่จะมาใช้บริการรถไฟฟ้าก็ยัง มีน้อยอยู่นะครับเนื่องจากว่าเพิ่งเปิดมาให้ใช้บริการแล้วเป็นการใช้ฟรีอยู่นะครับในช่วงนี้ เห็นว่าใช้ฟรีถึง3 เดือนหรือบางข่าวก็บอกว่าถึงสิ้นปีนะครับแต่ว่าช่วงนี้เราสามารถที่จะมาใช้บริการได้นะครับถ้าเกิดว่าอยากจะลองมา นั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับสายชานเมืองนะครับตลิ่งชันไปรังสิต นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสะพานที่จะไปลานจอดรถนะครับซึ่งเป็นสะพานที่โค้งผมว่าโหสวยงามเหมือนกันนะครับบรรยากาศ ตรงนี้แต่ว่า ไม่ใช่ตรงเส้นทางที่เราจะไปที่เทอร์มินอลนะครับ ผมต้องเดินกลับมาอีกด้านหนึ่งนะครับที่เขามีป้ายบอกอยู่นะครับ ว่า ท่าอากาศยาน ดอนเมืองนี่ครับเราก็เดินตรงไปเรื่อยๆป้ายเขาก็จะมีป้ายบอกอยู่นะครับอาคารผู้โดยสารหรือเทอร์มินอลนะครับ ก็จะมีป้ายบอกให้เราเดินทาง เข้าไปนะครับ ผมว่า ช่วงนี้เป็นปีที่น่าจะสะดวกสบายอีกเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่า นี่ครับอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศนะครับ ก็จะมีป้ายบอกให้เรา ทราบอยู่เป็นระยะระยะนะครับ เราก็เดินเข้าไปตรงไปเรื่อยๆนะครับ ผ่าน ร้านอาหารนะครับ นี่ครับผมก็เข้ามาพอผ่านร้านอาหารเข้ามาผ่านเซเว่นเข้ามา ก็จะเป็นทางเชื่อมที่จะเข้าเทอร์มินอล2แล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้น2นะครับแต่ว่าผมจะไม่เข้าไปด้านใน ของท่าอากาศยานนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ